สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดี FC ผู้ติดตามสวัสดีชาวรถบรรทุกทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ผมมี ของเล่นมาอีกแล้วนะครับ ทุกคนนะครับ ก็จะเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับ อันนี้คือตัวช่วยใหม่นะครับ สำหรับการถ่ายคลิปนะครับ ก็อยากจะมีมุมมองที่มันแปลกขึ้นนะครับ ก็ลงทุนซื้อโดรนนะครับ ของ DJI mini se นะครับ ทุกคนครับ นะ เดี๋ยวกล้องมันกลับนะครับ mini SE แหละนะครับ อันนี้ผมใช้กล้องหน้าถ่ายนะครับ มันก็เลยกลับแบบนี้นะครับ ทุกคนนะ เอาโอเคนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลายังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เผื่อใครอยากดูการบินโดรนนะครับ ดู มุมมองของรถใหญ่ก็กดติดตามไว้แล้วกันนะครับ ทุกคนครับมา เข้าเรื่องกันนะครับ จริงๆ โดรนตัวนี้ผมจะบอกไว้ก่อนว่าผมซื้อมานานแล้วแหละนะครับ ตั้งแต่ปีใหม่นะครับ ตั้งแต่ปีใหม่นะครับ ก็ ยังไม่ได้มาถ่ายลงนะครับ เพราะว่ามันยังไม่มีใบอนุญาตนะครับ ทุกคน เอาเมียมาซะงั้นเนี่ย เมียมาครับแป๊บ เอาแบบเรียวๆเลยเนาะ ก็ทีนี้นะครับ ผมก็เลย ยังไม่ ถ่ายลงนะครับ รอให้ใบอนุญาตมาเรียบร้อยก่อนนะครับ ก็ จะได้มาเปิดแกะกล่องให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับสำหรับชุดนี้ผมบอกไว้ก่อนนะผมซื้อมาในราคา 9,990 บาทนะครับสำหรับ DJI mini se เป็นตัวซิงเกิลนะครับแบตก้อนเดียวนะครับ แบตก้อนเดียวนะครับ แล้วไม่มีกระเป๋าไม่มีอะไรให้ทั้งสิ้นนะครับทุกคนครับอ่ะมา เปิดกล่องนะ เปิดจริงๆก็ ลองเปิดมาตั้งนานแล้วแหละนะครับทุกคนครับก็ประมาณนี้นะครับ เปิดกล่องออกมา ก็มีตัวโดรนนะครับ ตัวโดรน DJI นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเล็กสุดของตระกูล DJI นะครับ แล้วก็ มีรีโมทนะครับ มีใบพัดนะครับ แถมมา คู่นึง ก็สองคู่นะครับสองคู่นะครับ ก็ครบชุดมาเลยครบชุดมาเลยนะครับ ถ้าหมดชุดนี้ก็ต้องซื้อใหม่ แล้วก็มี อันนี้ก็เป็นข้างในก็เป็นคู่มือนะครับ คู่มือก็ปกติอยู่แล้วนะครับ ก็มีคู่มือให้อยู่แล้ว แล้วก็เป็น ตัวเสียบนะครับกับโทรศัพท์เนาะก็มีทุกรุ่นนะครับ Android iOS iPhone หรือว่า Android ก็ใช้ได้หมดนะครับนี่ ทั้งรุ่นเก่าทั้งรุ่นใหม่นะมันมีทั้ง Type C ทั้ง ตัวเก่านะ Mini USB อ่ะโอเคนะครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้ทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรีโมทกันนะครับ ก็มีแค่นี้นะชุดซิงเกิลไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าราคามันต่ำสุดแล้วนะครับ ปิดกล่องก่อน ปึ๊บ โอเคนะครับเรามาดูที่ตัวรีโมทแล้วกันนะครับทุกคน รีโมท จริงๆแล้วนะครับที่ติดมาเลยตอนแรกมันจะเป็นมินิเป็นสายของ iPhone เนาะอันนี้แต่ผมเปลี่ยนเป็นสายของ เขาเรียกอะไรนะ Type C นะครับตัวนี้เป็น Type C ก็เป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่ของ Android เขาแหละนะครับเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีเนี่ยตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็คือ ตัว control นะครับแต่ว่ามันถอดได้นะรุ่นนี้ก็ถอดเก็บได้นะครับ ถอดเก็บเพื่อที่จะไม่ให้ control มันเคลื่อนเยอะนะครับเวลาเราใส่มันจะได้สะดวกสบายขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเก็บก่อนนะครับตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนะครับเอาแบบคร่าวๆเนาะ ผมก็ไม่ใช่นักรีวิวอะไรนักหนาหรอกนะครับ ก็อยากจะมาทำให้ทุกคนได้ดูเฉยๆนะครับว่าเห็น request กันเข้ามานะครับว่าอยากเห็นเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับมีแบตให้ก้อนนึงนะครับเดี๋ยวผมถอดแบตมาให้ดูนะครับชาร์จก็ชาร์จในตัวไปเลยนะครับชาร์จตรงนี้ไปเลยเนาะ ถ้าเป็นรุ่นใหญ่ถ้าแบบว่ารุ่นมินิรุ่น combo นะครับรุ่น combo มันจะเป็น hub ชาร์จนะครับ แบบ3ก้อนอ่ะ อันนี้ก็แบต นี่นะครับ แบตก้อนนี้ ปั๊บ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมกางออกมาให้ดู ก็ต่อไปก็จะเป็น โดรนถ่ายลง ให้ดูด้วยนะครับทุกคนนะครับมุมมองมันจะได้แปลกๆขึ้นนะครับเนาะ มันจะได้แบบมุมมองสวยๆขึ้นลำเล็กนิดเดียวนะครับ นะ ผมลองบินดูแล้วนะครับโอ้โหใช้ได้เลยแหละนะครับ นิ่งนะครับเล่นง่ายนะครับทุกคน แต่ว่านะครับอย่าลืมนะครับทุกคนครับต้องมีใบอนุญาตนะครับ ต้องทำใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ทุกคนครับแล้วก็เขตที่เขาไม่ให้บินนะครับ อย่างสนามบินอะไรเงี้ยนะครับ เราต้องไปศึกษานะ เราต้องไปศึกษาด้วยนะครับ ไม่ใช่ไปบินมั่วซั่วนะครับ จับแพงนะครับ ทุกคนครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กับการเปิดกล่องเจ้าตัว DJI mini se นะครับ ทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาคลิปให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะครับสำหรับ เจ้าตัว mini se เนี่ย มันบินนิ่ง แล้วมันถ่ายภาพได้สวยขนาดไหนนะครับ ส่วน ไอความละเอียดอะไรมันเนี่ยผมไม่ได้ลงลึกถึงขนาดนั้นนะทุกคนครับ ก็ผมเอามาให้ทุกคนได้ดูเฉยนะครับนะ เราอยากศึกษาเพิ่มก็นะครับ มีนะครับหลายช่องเลยครับที่รีวิวสำหรับเจ้าตัวโดรนตัวนี้นะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวผมพาไปดูมุมมองแล้วกันนะครับ ที่ผมเก็บภาพมานะครับ เก็บภาพทั้งถ่ายวิดีโอ รถผมเองนะครับ เดี๋ยวเอาลงช่องให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับไป